เอาแล้วยังไงเนี่ย นางเอกดังสุดฮอตจู่ๆคนเลิกเป็น FC ไม่ดูละคร ถูกจับตามองความสัมพันธ์หรือรักครั้งนี้ไม่รอด ระหว่างวิววรรณรสและเจดเจตพิพัฒน์ที่ดูเงียบๆ ฝ่ายหญิงก็โพสต์เศร้าๆ จนกระทั่งงานนี้นางเอกดัง ปรางกัญญ์ณรัณวงศ์ขจรไกล ได้เล่นละครคู่กับหนุ่มเจดถูกโยงซะงั้น ถึงขั้นที่มีชาวเน็ตออกมาคอมเมนต์กลางไอจีหนุ่มเจดชอบหนุ่มเจดติดตามมาตลอด แต่พอเล่นกับสาวปรางถึงขั้นประกาศไม่ขอดู โดยบอกว่าปกติดูทุกเรื่องที่คุณเจดเล่นตลอด เรื่องนี้เสียดาย คนนี้ไม่ดูค่ะ เรื่องดีแต่เห็นริชชีพอเลย เคยเป็น FC นางมาก็พอเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับสาวทำไมจู่ๆคนเลิกเป็น FC โดนทัวร์ลงซะงั้นสำหรับที่ชาวเน็ตโยงสาวปรางในความสัมพันธ์ของวิวเจดคอมเมนต์กันอย่างมีสติและสุภาพนะจ๊ะ